สวัสดีพี่น้องผู้ป่ายสุขุสุขคนครับผม มามากินข้าวกันครับพี่น้อง ข้าวแลงครับผม ก้อยส้มหมูครับโอ้คือจากอีหลีครับ เนื้อเน้นๆนะครับเนื้อ บ่เอาส่วนอื่นครับเอาเนื้อครับผม ก้อยส้มหมู บ่ได้กินโดนแล้วครับโอ้หลายปีแล้วเป็นปีแล้วมั้งครับผมว่า ก็จั่งใดมันคิดอยาก ผักก็มีนี่ล่ะครับ มีพริกสดกับ มะเขือกับหอมต้น แต่ข้าวเต็มจานพี่น้อง บ่มีจานใส่ถ้วยเอาพี่น้องเอ้ยมากินนำกันครับผมแซ่บๆ แซ่บๆนำกันครับ อาลูกหล่ะ ป้อนลูกไปนำครับมา <laughs> ป้อนลูกไปนำครับพี่น้อง พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน รักลูกลูกก็บ่ไปไสยามเรากินข้าวน่ะพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ลูกน่ะติดพ่อคักติดพ่อแน่พี่น้อง ติดคักหลาย อัน รวนอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสุกอยู่เด้อครับเนื้อหมูน่ะสุกอยู่ครับผม ผมเฮ็ดอ่าคั้นแล้วคั้น น้ำมะกรูด น้ำมะกรูดคั้นน้ำมะกรูดแล้วผมก็ไปรวนให้มันสุกนะครับพี่น้อง รวนให้มันสุกแล้วผมก็มาใส่เลือด เด้อครับเด้อสุกอยู่ครับบ่ได้ว่าดิบนะครับดอกพี่น้อง ก้อยส้ม แต่ว่าผมก็รวนแบบ สุกก็สุกก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับพี่น้อง คันสุกหลายก็บ่แซ่บเนาะ <laughs> มากินนำกันครับพี่น้องมา แต่อย่างเดียวบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ พอดีว่า บ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวครับพี่น้อง ก็เลยหุงข้าวกินกับหุง แต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเบิดมื้อไปไสก็บ่ได้พี่น้อง ออกมืดๆหน่อยเด้อครับพี่น้อง ไฟมันบ่นไฟ อืมบ่หุ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ คนขี้ดื้อ ไปลูก ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาอย่ากวนพ่ออย่ากวนพ่อ คนดีคนเก่งอย่ากวนพ่อนะ ไปหาแม่เลย ไปหาแม่ไป ไปหาแม่แล้วไปดูได้แม่ทำอะไรอ่ะ ไปดูได้แม่ทำอะไร อืมไปดูแม่แม่ทำอะไรลูก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้ลก้อยส่งมะนาวนะครับก้อยส่งมะกรูด เอาลูกเผ็ดเผ็ดเผ็ดเอา สอย สอยลูก มันเผ็ดไม่เอา ไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไปกินข้าวกับแม่ไป ไปลูกไป แซ่บๆครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับผม